สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชรพลวัฒนากุล ระดับชั้น ปวส สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร
ผมชื่อนายธนกิจ วิรพันธ์ ระดับชั้น ปวส สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ชื่อโครงงานนี้ชื่อว่าเกมขดลวดหรรษาตะลุยแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้าครับ
ความเป็นมาของชิ้นงานนี้ก็คือ ก่อนจบการศึกษา นักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จะต้องเรียนเก็บหน่วยกิตแต่ละวิชา โดยเฉพาะวิชาโครงการซึ่งเป็นวิชาที่สำคัญมาก ที่จะต้องนำความรู้เกี่ยวกับด้านไฟฟ้ามาบูรณาการให้เกิดประโยชน์ จึงได้โครงงานนี้ขึ้นมา เพื่อนำไปเป็นเกมสันทนาการต่างๆ เช่นกิจกรรม Open House และในการแนะแนวการศึกษาต่างๆครับ วัตถุประสงค์ของชิ้นงานนี้ก็คือ 1 เลยเพื่อบูรณาการวิชาโครงการให้เกิดประโยชน์ 2 เพื่อให้ผู้เล่นเกมได้ฝึกความอดทนและความตั้งใจ 3 เพื่อให้ผู้เล่นได้เรียนรู้ถึงแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้าครับ
วัสดุและอุปกรณ์นะครับ มีสแตนเลส มีเหล็กเส้น มีไม้ประสาน มี power supply switching แล้วก็มี buzzer ครับ แล้วก็หลอดไฟแสดงสถานะ แล้วก็ชุดโมเดลครับ หลักการทำงานก็คือ ไฟใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ จ่ายเข้า switching power supply แล้วก็มาต่อไฟอนุกรมให้ buzzer แล้วก็ไปยังหลอดไฟแสดงสถานะ ส่วนไม้เป็นใช้ไฟเป็นขั้วลบ แล้วก็ขดลวดจะใช้ไฟเป็นขั้วบวก หลักการเล่นก็ประมาณนี้ครับ ใช้ไม้เล่นลอดห่วง อย่าให้โดนเหล็กเส้น ถ้าโดนเหล็กเส้นมันก็จะแสดงผลแบบนี้ครับ
ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับของโครงงานนี้นะครับ 1 เลยเพื่อบูรณาการวิชาโครงการให้เกิดประโยชน์นะครับ 2 เลยเพื่อให้ผู้ได้ทดลองเล่นได้ฝึกสมาธิและความอดทนนะครับ 3 เลยเพื่อให้ผู้เล่นนะครับ ได้เรียนรู้ถึงแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้านะครับ งบประมาณในการจัดทำโครงงานนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
จับมือของเราก้าวไปด้วยกันสร้างฝันที่มีทำสิ่งที่หัวใจ ต้องการ สู่วัน